มาแล้วครับขบวน 517 นะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแมงไร่ 4:30 นะ ก็รถปูนนี่ก็เหลือแค่3สายนะฮะ คือเป็ง เชียงรากน้อยแล้วก็หนองขอนกว้างนะครับ สายอุบลสาย ใต้สายเหนือหยุดหมดแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาเร็วนะขบวน 517 ไปแล้วครับขบวน 517 นะวันนี้นะ 517 ก็ในอนาคต ก็อาจจะยุบนะไม่วิ่งนะต่อไปนะ